สวัสดีค่ะ วันนี้เราจะมาสาธิตแป้งนะคะ นี่คือหน้าตาแป้งนะคะ แป้งก้อนละ1 กิโลกรัมนะคะ ที่ลูกค้า จะได้จากเราก็จะได้แป้งหน้าตาแบบนี้นะคะ แล้ว เราจะมาสาธิตวิธีการทำให้ดูนะคะว่า แป้งมันพันกล้วยยังไง เดี๋ยวเรามาดูกันเลยนะคะ เมื่อเราได้แป้งมานะคะ เราก็คลึงแป้งออกอย่างนี้เลยนะคะ แป้งคลึงออกอย่างนี้เลยค่ะ แป้งนี้จะเป็นสูตรเจนะคะ เราก็มาตัดเลยค่ะ ตัด นะคะ ก้อนละประมาณ1 ขีดประมาณนี้นะคะ ก้อนละประมาณ1 ขีด อย่างนี้นะคะ เราก็ตัดไว้เลยค่ะ ตัดให้หมดเลยนะคะ นี่นะคะ เมื่อเราตัดแป้งเสร็จแล้วนะคะ เราก็เอาใส่กล่องเก็บไว้อย่างนี้นะคะ อย่าให้โดนลมนะคะ เพราะว่าถ้าโดนลมแล้วแป้งมันจะแห้ง เดี๋ยวเราจะมารีดกันเลยนะคะ วันนี้เราจะรีดโดยใช้ไม้คลึงนะคะ โต๊ะทำความสะอาดเสร็จแล้วนะคะ ทาน้ำมันนิดนึงค่ะ เพื่อไม่ให้ แป้งติดนะคะ แล้ว นี่นะคะ แป้งที่เราตัดไว้เมื่อกี้ เราก็มารีดเลยค่ะ รีดได้เลยนะคะ นี่ รีดง่ายค่ะ ไม่ต้องออกแรงเยอะนะคะ เพราะว่าแป้งเรามันนิ่มมาก นิ่มอยู่แล้วนะคะ รีดไปเลยค่ะ แล้วแต่ชอบว่า จะเอาไปพันกับกล้วยนะคะ หรือว่าไส้มันไส้เผือกก็ได้นะคะ รีดไปเลยค่ะ คลึงออกได้เยอะค่ะ ยิ่งแป้งบางเท่านั้นก็ยิ่งจะอร่อยนะคะ แล้วแต่คนชอบแป้งบางแป้ง ไม่บางนะคะ รีดง่ายค่ะ นี่นะคะ อย่างนี้เลย รีดแล้วเสร็จแล้วนะคะ เราก็ ตัดเลยนะคะ ค่ะ ได้แล้วค่ะ นี่นะคะ พอเรารีดแป้งเสร็จแล้วนะคะ เราก็นำกล้วยนะคะ ที่เราผ่าไว้นะคะ นำมาพันเลยค่ะ พันง่ายๆอย่างนี้นะคะ ค่ะ ยืดหยุ่นได้นะคะ แป้ง ยืดให้มันแน่นได้นะคะ นี่นะคะ เสร็จแล้วนะคะ 1 ชิ้น ค่ะ ถ้าใครคิดว่าแป้งมันยังหนาอยู่เราก็รีดซ้ำอย่างนี้ได้เลยนะคะ รีดไปเลยค่ะ รีดรีดรีดไปเลยนะคะ นี่นะคะ ดึงออกมาได้เหมือนเดิม แล้วก็มาพันค่ะ เสร็จแล้วนะคะ ก็ดึงมาอีกค่ะ แป้งของเรายืดหยุ่นได้นะคะ เสร็จแล้วค่ะ แป้งที่เหลือนะคะนำมาต่อกันได้นะคะ ได้แล้วค่ะ 3 ชิ้นนะคะ นำไปไว้ทอดเลยค่ะ